การออกกำลังกายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ในการออกกำลังกายทุกครั้ง หากผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดแบบเสียดแทง หรือปวดมากกว่าปกติ ควรปรึกษาแพทย์และนักกายภาพบำบัด และระยะเวลาทั้งหมดในการออกกำลังกายหลังการผ่าตัดสัปดาห์แรก ให้ท่าละ สิบ ครั้ง แต่ละท่าพัก สิบ วินาที ทำสามรอบต่อวัน แต่ละรอบใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าออกกำลังกายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง สัปดาห์ ท่าที่หนึ่ง กระดกข้อเท้า นอนหงายกระดกข้อเท้าขึ้นลงพร้อมกันทั้งสองข้าง ทำสิบครั้ง ท่าที่สอง ท่าเกร็งกล้ามเนื้อต้นขา นอนหงายชันขาข้างปกติขึ้น ขาข้างผ่าตัดเหยียดตรง พยายามเกร็งกดเข่าให้หลังเข่าติดเตียง ค้างไว้ห้าวินาที ทำสิบครั้ง ท่าที่สาม ท่าออกกำลังกล้ามเนื้อต้นขา นอนหงาย เอาหมอนรองใต้เข่าข้างผ่าตัด ให้เข่างอเล็กน้อย ออกแรงยกปลายเท้าขึ้นจนเข่าเหยียดตรงค้างไว้ห้าวินาที และวางลงช้าๆ ทำสิบครั้ง ท่าที่สี่ ท่าเกร็งกล้ามเนื้อสะโพก นอนหงายขาทั้งสองข้างเหยียดตรง เกร็งกล้ามเนื้อก้นทั้งสองข้างค้างไว้ห้าวินาที ทำสิบครั้ง ท่าที่ห้า ท่าออกกำลังกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง นอนหงายชันขาข้างปกติขึ้น ส่วนขาข้างผ่าตัดค่อยๆกางขาออกด้านข้าง และหุบขาเข้า ทำสิบครั้ง ท่าที่หก ท่างอเข่างอสะโพก นอนหงายชันเข่าข้างปกติขึ้น ส่วนขาข้างผ่าตัดค่อยๆงอเข่า โดยลากส้นเท้าติดเตียง จนรู้สึกตึงที่สะโพก ระวังไม่ควรงอสะโพกมากกว่า เก้าสิบ องศา และเหยียดเข่าลงให้สุด ทำสิบครั้ง ท่าที่เจ็ด ท่าออกกำลังกายหน้าท้อง นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้าง ออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยกดหลังให้ติดเตียง เกร็งค้างไว้ห้าวินาที ทำสิบครั้ง ท่าที่แปด ท่าออกกำลังกายท้องแขน ในท่านั่งบนเก้าอี้ที่มีที่พักแขน ให้เอามือทั้งสองข้าง วางบนที่พักแขน แล้วออกแรงเหยียดศอกให้ตรง ทำสิบครั้ง สองรอบ การประคบเย็น หลังการออกกำลังกายควรวางแผ่นเย็นประคบบนแผลผ่าตัดและรอบๆต้นขาที่รู้สึกตึง ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ถ้าออกกำลังกายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมช่วง หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ การออกกำลังกายในช่วงที่สองคือ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ สามารถเพิ่มจำนวนครั้งเป็นท่าละ ยี่สิบ ครั้ง แต่ละท่ามีช่วงพัก สิบ วินาที แต่ละรอบอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ทำสองรอบต่อวัน ถ้าออกกำลังกายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมช่วง สามถึงหก สัปดาห์ การออกกำลังกายในช่วงที่สามคือ สามถึงหก สัปดาห์ ทำท่าละ ยี่สิบ ครั้ง แต่ละท่ามีช่วงพัก สิบ วินาที แต่ละรอบอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ทำสองรอบต่อวัน ถ้าออกกำลังกายเหมือนช่วง ศูนย์ถึงสาม สัปดาห์ทุกอย่าง แต่เพิ่มท่าดังนี้ ท่าที่หนึ่ง ท่าฝึกการทรงตัวด้านข้าง ยืนตรงเท้าทั้งสองข้างห่างกันกว้างระดับไหล่ ลงน้ำหนักขาทั้งสองข้างเท่าๆกัน ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปทางขาข้างที่ผ่าตัด แล้วถ่ายน้ำหนักไปท่าเริ่มต้น ทำ ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่สอง ท่าฝึกการทรงตัวด้านหน้าและหลัง ยืนตรงก้าวขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหน้า ลงน้ำหนักทั้งสองข้างเท่าๆกัน แล้วค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปขาข้างที่ผ่าตัด แล้วถ่ายน้ำหนักกลับมาท่าเริ่มต้น ทำ ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่สาม ท่าออกกำลังกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง ยืนตรง จับโต๊ะ เก้าอี้ หรือราวที่มีความมั่นคง กางขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านข้าง ทำ ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่สี่ ท่าออกกำลังกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้า ยืนตรง จับโต๊ะ เก้าอี้ หรือราวที่มีความมั่นคง ให้ออกแรงเหยียดขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหน้า ทำ ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่ห้า ฝึกการทรงตัวขาเดียว ยืนตรงจับโต๊ะ เก้าอี้ หรือราวที่มั่นคง ค่อยๆยกขาข้างดีขึ้น ถ่ายน้ำหนักทั้งหมดยืนบนขาข้างที่ผ่าตัด โดยเกร็งสะโพกและเข่าข้างผ่าตัดไว้ จากนั้นกลับไปท่าเริ่มต้น ทำสิบครั้ง ท่าที่หก ท่าฝึกเดินด้านข้าง ฝึกเดินไปด้านข้าง โดยก้าวขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านข้าง แล้วตามด้วยขาข้างปกติ ทำต่อเนื่องห้าก้าว และก้าวกลับ โดยก้าวขาข้างปกติ และตามด้วยขาข้างผ่าตัดห้าก้าว ทำห้ารอบ สามารถใช้ walker หรือไม้เท้าช่วยพยุงขณะฝึก ถ้าออกกำลังกายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมช่วง หกถึงสิบสอง สัปดาห์ สามารถออกกำลังกายเหมือนช่วง สามถึงหก สัปดาห์ สามารถเพิ่มแรงต้านโดยใช้ถุงทรายหรือยางยืดได้ ทำท่าละสิบครั้ง แต่ละท่ามีช่วงพัก สิบ วินาที ทำสองเซตต่อรอบ แต่ละรอบอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ทำสองรอบต่อวัน ถ้าออกกำลังกายเหมือนช่วง ศูนย์ถึงหก สัปดาห์ทุกอย่าง แต่เพิ่มท่าดังนี้ ท่าที่หนึ่ง การเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยฝึกก้าวขาขึ้นบันไดทางด้านหน้า ยืนหันหน้าเข้าหาบันไดหรือสเต็ป ก้าวขาข้างที่ผ่าตัดขึ้นบนบันไดหรือสเต็ป ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าบนขาข้างผ่าตัด จากนั้นยันตัวขึ้นจนขาข้างที่ผ่าตัดเหยียดตรง ค้างไว้ สามถึงห้า วินาที จากนั้นค่อยๆถ่ายน้ำหนักกลับไปที่ขาปกติ กลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสิบครั้ง ท่าที่สอง การเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยฝึกก้าวขาขึ้นบันไดทางด้านข้าง ยืนหันด้านข้าง วางขาข้างที่ผ่าตัดบนขั้นบันไดหรือสเต็ป ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปด้านข้างบนขาข้างผ่าตัด จากนั้นยันตัวขึ้นจนขาข้างที่ผ่าตัดเหยียดตรงค้างไว้ สามถึงห้า วินาที จากนั้นค่อยๆถ่ายน้ำหนักกลับไปที่ขาที่ปกติ กลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสิบครั้ง ท่าที่สาม การเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยฝึกก้าวขาลงบันไดทางด้านหน้า ยืนบนบันไดขั้นแรก สามารถใช้มือจับราวบันไดได้ ค่อยๆก้าวขาปกติลงจากบันไดช้าๆ จนถึงพื้นด้านล่าง ระวังไม่ให้ขาข้างผ่าตัดเอียงเข้าด้านใน เข่าควรชี้ไปด้านหน้า จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสิบครั้ง ท่าที่สี่ การเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยฝึกก้าวขาลงบันไดทางด้านข้าง ยืนบนบันไดขั้นแรก หันด้านข้าง สามารถใช้มือจับราวบันไดได้ ค่อยๆก้าวขาข้างปกติลงจากบันไดช้าๆ จนถึงขั้นด้านล่าง ระวังไม่ให้ขาข้างผ่าตัดเอียงเข้าด้านใน เข่าควรชี้ไปด้านหน้า จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสิบครั้ง ท่าที่ห้า ท่าฝึกเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกและขาในท่ายืน ยืนจับเก้าอี้ โต๊ะ หรือราวที่มีความมั่นคง จากนั้นค่อยๆย่อตัวลงให้เข่างอเล็กน้อย ไม่ให้เข่าเลยปลายเท้า งอสะโพกไม่เกิน เจ็ดสิบ องศา ลำตัวตรง จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสิบครั้ง ท่าที่หก ท่าฝึกเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกและขาในท่ายืน ก้าวขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหน้า ย่อเข่าทั้งสองข้างเล็กน้อย ลำตัวตรง แล้วยืดตัวกลับ ทำสิบครั้ง ปั่นจักรยาน Stationary Bike สามารถปั่นจักรยานอย่างน้อย สามสิบ นาที โดยเริ่มจากไม่มีแรงต้าน เบาะจักรยานควรปรับให้สูง ไม่ให้งอสะโพกเกิน เก้าสิบ องศา การเดินในน้ำ ควรได้รับการแนะนำจากแพทย์ผ่าตัดว่าแผลผ่าตัดหายสนิท จึงจะสามารถเริ่มเดินในน้ำได้ สามารถเริ่มเดินในน้ำระดับอกอย่างน้อย ยี่สิบ นาที ถ้าออกกำลังกายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมช่วง สิบสองถึงยี่สิบ สัปดาห์ เน้นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและการทรงตัว ปั่นจักรยาน normal bike สามารถปั่นจักรยาน แต่ควรปรับเบาะจักรยานให้สูง ไม่ให้งอสะโพกเกิน เก้าสิบ องศา ว่ายน้ำ สามารถว่ายน้ำได้ทุกๆท่า แต่ควรหลีกเลี่ยงท่ากบ การออกกำลังกายแบบแรงกระแทกต่ำ สามารถออกกำลังกายโดยใช้เครื่อง Stationary Bike Elliptical หรือ Cross Trainer ได้ เริ่มจาก สามสิบ นาที การออกกำลังกายแบบแรงกระแทกสูง เช่น เทนนิส สกี หรือจ็อกกิ้ง ควรปรึกษาแพทย์ผ่าตัดก่อน